เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมี หรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาว Apinya Chaiyapoomsakul ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชะอำคุณหญิงเนื่องบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบุรี โดยได้เสนอขอมี หรือเลื่อนวิทยฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งโดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แบบเดิมก่อนที่จะริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ ข้าพเจ้าพบว่า นักเรียนมีปัญหาการเขียนภาษาอังกฤษไม่ถูกต้อง การเลือกใช้คำศัพท์สำนวนไม่เหมาะสม มีองค์ประกอบทางภาษาที่ยังไม่สมบูรณ์ การนำเสนอข้อมูลหรือข้อคิดเห็นด้วยข้อความยังไม่ตรงประเด็นนัก การสื่อความที่เป็นวลี ประโยคเดี่ยว มีโครงสร้างประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์ นอกจากนั้น ผู้เรียนยังขาดความกระตือรือร้นต่อกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ขาดความสนใจ พูดคุย เล่นกับโทรศัพท์ในขณะที่ครูสอน ไม่ส่งงานที่มอบหมาย ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมน้อย แนวทางการแก้ปัญหาของข้าพเจ้า ได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แก่นักเรียน โดยใช้หลักการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยใช้รูปแบบการสอนเทคนิค 5F Step Model และประยุกต์จากเทคโนโลยีโดยรูปแบบการใช้สื่อการสอนออนไลน์ ซึ่งสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ สามารถแก้ปัญหาการเข้าเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ เข้าใจง่าย มีภาพเสียงประกอบ เป็นการประยุกต์มาจากวิธีการสอนตามแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ซึ่งวิธีการสอนนี้มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาที่เรียนในการสื่อสารอันได้แก่ การใช้ทักษะทั้ง 4 ด้านคือ ฟัง พูด อ่าน และเขียน ช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้ไม่น่าเบื่อ เชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่อย่างเป็นขั้นตอน สร้างความจำระยะยาว เปิดโอกาสให้นักเรียนค้นพบความรู้ ท้าทายความสามารถ ฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง และกระบวนการกลุ่มโดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 Feel Free เป็นการสร้างความพร้อมให้กับผู้เรียน พร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ นำเข้าสู่บทเรียนโดยการถามเกี่ยวกับความรู้เดิมในชั่วโมงที่แล้ว จากนั้นครูนำเสนอเกม เพื่อกระตุ้นความสนใจและเป็นการทบทวนความรู้เดิมเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ ที่จะได้เรียนรู้ต่อไป ซึ่งเป็นเกมออนไลน์ดึงดูดนักเรียนให้ใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์ ขั้นที่ 2 Fun เน้นพัฒนาทุกด้าน โดยการใช้กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกตามรูปแบบ Active Learning ข้าพเจ้าให้นักเรียนได้เรียนรู้และแปลจากการจับคู่คำศัพท์กับภาพ ดูความหมายของคำศัพท์ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนในชั้นเรียน โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาจับคู่คำศัพท์กับภาพ สลับกันไป และแปลภาษาไทยให้เพื่อนๆฟัง จากนั้นครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำกิจกรรม role play ฝึกสนทนาถามตอบภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันแต่งประโยคจากสื่อที่ได้รับ โดยให้บอกธุระและสถานที่ที่เหมาะสมกับสื่อที่ได้ โดยข้าพเจ้าใช้สื่อการสอนที่เป็นสิ่งของจำลอง ช่วยให้นักเรียนได้พูดประโยคอย่างราบรื่น จากนั้นข้าพเจ้าทำการสุ่มกลุ่มที่ต้องออกมาหน้าชั้นเรียน แสดง role play ตามสื่อที่นักเรียนได้รับ โดยนักเรียนจะรู้สึกตื่นเต้น เป็นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีและสนุกสนานค่ะ ขั้นที่ 3 Flexible เป็นขั้นตอนที่มีความยืดหยุ่นตามบริบทตามสถานการณ์และความถนัดของนักเรียน โดยข้าพเจ้ากระตุ้นให้นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก ส่งเสริมนักเรียนคิดเป็นและคิดวิเคราะห์ได้ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยข้าพเจ้าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดออนไลน์ในโทรศัพท์ โดยเข้าลิงก์ทำแบบฝึกหัดทางแชทกลุ่มของรายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งข้าพเจ้าและนักเรียนได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้น เพื่อเสริมแรงให้นักเรียนฝึกการใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ ไม่ติดการเล่นโทรศัพท์ระหว่างเรียน จากนั้นจึงนำเสนอกิจกรรมต่อไปคือ กิจกรรมเขียนประโยค Errands and Where to do them โดยนักเรียนสามารถปรึกษาหารือกับเพื่อนในกลุ่ม ซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนเก่ง กลาง อ่อน ได้ช่วยเหลือกัน และครูยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถาม อธิบาย เพิ่มเติมกรณีที่นักเรียนยังไม่เข้าใจค่ะ ขั้นที่ 4 Friendly มีการวัดและประเมินผลทางการศึกษาแบบกัลยาณมิตร โดยเสริมแรงเชิงบวกให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม เลือกผลงานออกมานำเสนอการเขียนประโยคเกี่ยวกับธุระที่ต้องไปทำตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งกิจกรรมกลุ่มนี้ช่วยฝึกทักษะการทำงานและคุณลักษณะของผู้เรียน ฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออกและนำเสนอผลงานได้ โดยสังเกตและประเมินนักเรียนและให้คำแนะนำ ชื่นชมไปพร้อมกัน และยังให้เพื่อนนักเรียนในชั้นเรียน ร่วมกันสังเกตและประเมินให้คะแนนแต่ละกลุ่มอย่างกัลยาณมิตรค่ะ ขั้นที่ 5 Fulfill ซ่อมเสริมในส่วนที่เป็นจุดอ่อน เสริมสร้างส่วนที่เป็นจุดแข็งให้กับนักเรียน โดยการถามนักเรียนว่านักเรียนได้รับบทเรียนทางคุณธรรมจริยธรรมอะไรจากเรื่องนี้บ้าง พร้อมทั้งอภิปรายร่วมกับนักเรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ามอบหมายภาระงานให้กับนักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มเสริมทักษะในรูปแบบ Mind Mapping หัวข้อ To Do List นอกเวลาเรียน เช่น ในคาบซ่อมเสริมหรือในคาบค้นคว้า ICT เพื่อซ่อมเสริมในส่วนที่เป็นจุดอ่อน เสริมสร้างส่วนที่เป็นจุดแข็งให้กับนักเรียน โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อนำความรู้ไปต่อยอด และนำผลงานมานำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสะท้อนกลับให้กับนักเรียนในชั่วโมงต่อไปค่ะ ในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีกิจกรรมสื่อเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในหลาย ๆ รูปแบบ มีการเสริมแรง ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้อย่างกัลยาณมิตร เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่าง ๆ การทำกิจกรรมกลุ่มจะช่วยให้นักเรียนลดความกดดัน เพราะมีเพื่อนๆช่วยเหลือกัน ทำให้นักเรียนรู้สึกมีส่วนร่วมและก็มั่นใจมากขึ้น โดยพบว่านักเรียน 41 คน บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ได้แก่ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องประโยคเกี่ยวกับธุระที่ต้องไปทำตามสถานที่ต่างๆ นักเรียนสามารถเขียนบรรยายธุระที่ต้องไปทำตามสถานที่ต่างๆของตนเองได้ นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ใฝ่เรียนรู้ และส่งงานตามเวลาที่กำหนด ข้าพเจ้าขอจบการรายงานสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ